อาตมาว่าคำว่าอุเบกขาก็ตาม คำว่าปุญญาภิสังขารสองคำเนี่ย มันเป็น มันเป็น เป็นคำที่เป็น keyword ของ ศาสนาสำคัญเลย นะอุเบกขา เป็น ภาษาที่บ่งบอกถึง ฐานนิพพาน ถ้าผู้ใดปฏิบัติธรรมให้จิต เป็นอุเบกขา และเป็นอุเบกขาแบบเนกขมมะนะ เนกขมมะสิตะอุเบกขา ประพฤติทำให้จิตเป็นอย่างนั้นได้นั่นแหละคือผู้สั่งสมนิพพาน สั่งสมหน่วยกิจของนิพพาน นะทำจิตใจของตัวเองให้เป็น เนกขมมะสิตะอุเบกขาได้ แต่โดยปกติ คนเรามันมีอุเบกขาได้ โลกีคนปุถุชนก็อุเบกขาท่านเรียกว่าเคหสิตะอุเบกขา หรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติธรรมที่ยังมิจฉาทิฏฐิ ไปสร้างอุเบกขานั่งสมาธิหลับตานี่เป็นต้นก็ได้อุเบกขา แต่อุเบกขาอย่างนั้นมันมิจฉาทิฏฐิมันไม่ใช่เนกขมมะสิตะอุเบกขามันเป็นเคหสิตะอุเบกขาของวิธี สร้างสมาธิแบบโลกีแบบเดรัจฉีทั้งหลายไม่ได้สร้างสมาธิ อย่างสัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้า สัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้านั้นเกิดจากการไม่ใช่นั่งหลับตาสะกดจิต เกิดจากการปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์ นะขออ่านพอดีเอาพระไตรปิฎกเล่มนี้มาด้วย นะเล่มสิบสี่ ข้อสองร้อยห้าสิบสอง นะเป็น ข้อที่พระพุทธเจ้าท่านไขความชัดเจนว่า สัมมาทิฏฐิของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไร นะแต่คนไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยเอาความสำคัญอันนี้มาพูดก็ขออ่านตรงนี้เลย ข้อสองร้อยห้าสิบสาม ในพระไตรปิฎกเล่มสิบสี่เนี่ยมหาจัตตาริสกสูตร ข้อเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยห้าสิบสองทีนี้ข้อสองร้อยห้าสิบสามนี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาสมาธิ นี่คือสมาธิพระเจ้าแต่จะใช้คำนำหน้าว่าสัมมา สัมมาสมาธิคือสมาธิที่ถูกต้องของพุทธ นะเทศท่านบอกว่าก็สัมมาสมาธิของพระอริยะ อันมีเหตุมีองค์ประกอบ หมายความว่าเหตุที่ทำให้เกิดสัมมาสมาธิหรือองค์ประกอบทำให้เกิดสัมมาสมาธิเนี่ย มีอะไร คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ เจ็ดคำ มรรคองค์แปดมีแปด คำสุดท้ายคือสมาธิ เพราะสัมมาสมาธิหรือสมาธิจะเป็นสัมมาก็ต้องเกิดจากการปฏิบัติองค์เจ็ดนี้ไม่ใช่เป็นนั่งหลับตา เพราะในองค์เจ็ดนี้มีบอกไว้เลยปฏิบัติในขณะทำอาชีพ ปฏิบัติในขณะมีการกระทำทุกอย่างเรียกว่าสัมมากัมมันตะ ประกอบสร้างสมาธิด้วยการพูดอยู่สร้างสมาธิด้วยการคิดนึกสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะ เพราะฉะนั้นถ้าทำความเข้าใจทิฏฐิ ไม่สัมมา ก็จะต้องเป็นหลงนั่งหลับตาแล้วก็จะสร้างสมาธิ ซึ่งมันผิดเลย ผิดขอพูดอาตมาพูดมานานแล้วตั้งแต่ทำงานศาสนาพุทธมาว่า นั่งหลับตาสมาธินะโยนทิ้งได้เลยมันไม่ใช่ของพุทธ พระพุทธเจ้าท่านตีทิ้งเลยว่ามีทิฏฐินั่งสมาธิได้ทิฏฐิแค่หกสิบสองอย่าง หกสิบสองประการ ได้อดีตสิบแปดได้อนาคตสี่สิบสี่ไม่ได้ปัจจุบันเลย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาปัจจุบัน มันจึงจะครบพร้อมทั้งสมาสมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะ จะได้สัจจะทั้งสองส่วน และจะ ถูกต้อง สร้างจิตได้เป็นนิพพาน ถ้าไปแหว่งอยู่ที่อดีตมัวงมอยู่กับอดีตสิบแปด ไม่ได้นิพพานหรอก งมอยู่กับอนาคตอีกสี่สิบสี่ ก็ไม่ได้นิพพาน นะเพราะงั้นถ้าเข้าใจสัมมาทิฏฐิไม่ได้ ก็ไปหลงนั่งสมาธิหลับตา อาตมารู้นะว่าแก้ยาก แต่มันก็ต้องแก้เพราะมันผิดนะ ให้อาตมาทำไง มันไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลี่ยง มันต้องพูดจนตาย ตายแล้วเกิดมาอีกพูดอย่างนี้อีก จริงๆนะจริงๆเพราะฉะนั้นเอาไปไตร่ตรองไปคิดอ่านไปไปศึกษาทั้งในตำราในตำนานในพระไตรปิฎกต่างๆนะศึกษาดีๆอันนี้ง่ายที่สุดมหาจตารีสกสูตรนี้ชัดเจนที่สุด เพราะงั้นจากนั้นท่านก็บรรยายว่าและปฏิบัติยังไง ปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์นี่เป็นไฉนปฏิบัติยังไงท่านก็อธิบายไปให้รู้ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิว่าเป็นยังไง สมิจฉาทิฏฐิเป็นยังไงแล้วก็ต้องพยายามปฏิบัติให้เป็นสัมมาทิฏฐิไปตามลำดับ คือให้เป็นบุญ ไอ้คำว่าบุญก็เข้าสู่ตรงคำตอบอันนี้เลยว่าปุญปุญญาภิสังขาร การสังขารที่มีความรู้เรียกว่าอภิสังขาร ถ้าสังขารไม่มีความรู้ก็เป็นสังขารสามัญสังขารด้วยอวิชชา นะก็เกิดเป็นปฏิสมุปบาทไปตลอดสายเกิดอยู่งั้นน่ะ เป็นอวิชชาแล้วก็พาให้เกิดภพเกิดชาติเป็นสุดท้ายก็เกิดทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสอยู่อย่างนั้นตลอดกาล แต่ถ้ามีความรู้ก็จะสังขารไม่ด้วยอวิชชา แต่ด้วยปัญญาเป็นอภิสังขาร อภิสังขารที่เป็นบุญ บุญคืออะไรอาตมาก็อธิบายขยายความแล้วแม้แต่คำว่าบุญก็เข้าเข้าใจผิดกันแล้วในศาสนาพุทธจริงๆก็น่าเห็นใจเพราะคำว่าบุญนี่ลึกซึ้งมันเป็นโลกุตระถ่ายเดียว บุญเนี่ยไม่ใช่แค่กุศล บุญนี่เป็นโลกุตระถ่ายเดียวกุศลยังมีกุศลอกุศล ส่วนบุญเนี่ยเป็นภาวะที่พิเศษที่สุด เป็นพลังงานที่คนที่สร้างคำว่าบุญ แล้วก็ให้เกิด ปรุงแต่งหรือปรับจิตตัวเอง กำจัดกิเลสได้เรียกว่าปุญญาภิสังขาร